เวลาที่เขาพูดถึง พี สี่ พี หก มันคืออะไรกันบ้าง หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเขาพูดถึงอะไรกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายถึง พี หนึ่ง ถึง พี สิบ ให้ฟังกันนะครับ สิบ ตำแหน่งของการสวิงว่าแต่ละตำแหน่งนั้นมีอะไรบ้าง ในการสอนกอล์ฟนั้นย่อมจะตามมาด้วยตำแหน่งต่างๆของการสวิง ซึ่งผู้เรียนผู้สอนสามารถทำความเข้าใจในจุดจุดเดียวกันได้ โดยการที่เรามาดู สิบ ตำแหน่งนี้นะครับ พี หนึ่ง เป็นท่า setup เป็นท่าที่เราจดไม้ตามปกติเลยนะครับ พี สอง คือส่วนของ Shaft Parallel to the ground หรือว่าเป็นการที่ไม้ขนานพื้น พี สาม คือ left hand parallel to the ground หรือว่าแขนซ้ายขนานกับพื้น ขณะขึ้น back swing พี สี่ คือจุด top swing หรือการขึ้นจุดสูงสุดของสวิง มาต่อกันที่ down swing เลยนะครับ down swing จะเป็นส่วนของ พี ห้า ก็คือแขนซ้ายกลับมาขนานกับพื้น พี หก คือส่วนของ shaft parallel หรือว่าไม้ขนานพื้นขณะ down swing พี เจ็ด คือจุดปะทะลูกหรือช่วง impact ส่วนที่เหลือเป็น follow through เป็นส่วนที่ร่างกายและไม้ผ่านจุดปะทะ พี แปด เป็นช่วงของ shaft parallel หรือว่าไม้ขนานพื้น พี เก้า right arm parallel หรือเป็นส่วนของแขนขวาขนานพื้น พี สิบ คือจุดของการจบสวิงนะครับ หรือว่า finish นั่นเอง ทั้ง สิบ ตำแหน่งนะครับ มีส่วนสำคัญทั้งสิ้น แต่แต่ละบุคคลอาจจะมีร่างกายและก็มีสวิงที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่เราไปดูในรายละเอียดของการสวิง อาจจะแก้ในแต่ละจุดที่ไม่เหมือนกันนะครับ การที่เรารู้ว่าเราจะต้องเช็คสวิงที่ตำแหน่งไหนบ้าง จะทำให้เราสามารถลงรายละเอียดในวงสวิงของเราได้มากขึ้น โค้ชและโปรแต่ละท่านอาจจะให้ความสำคัญของแต่ละจุดไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการสอนของแต่ละท่านเลยนะครับ แม้กระทั่งระดับโลกยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างในรายละเอียดของสวิง ความเข้าใจในตำแหน่งต่างๆนี้จะทำให้ท่านนักกอล์ฟสามารถเข้าใจวงสวิงได้มากขึ้นนะครับ